สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านสมาชิก Good Topup ทุกท่านครับผมหนุ่มสุบินดีน้อยวันนี้ผมจะทำพรบรถผมเองครับปกติแล้วเนี่ยนะครับ รถผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้พอถึงครบกำหนดวันทำพรบก็จะต้องถือเล่มเนี่ยครับไปเดิน ให้ตามริมถนนที่เขารับจ้างทำพรบ ก็จะต้องเสียค่าบริการ645 บาทแต่หลังจากที่ผมเป็นสมาชิก Good Topup แล้วเนี่ยนะครับพอจะต้องต่อพรบรถตนเองนะครับผมก็ไม่ต้องถือเล่มนี้ไปเดินหาให้ใครทำให้เลยนะครับนั่งทำเองที่บ้านครับทำจากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่บ้านนี่เองนะครับซึ่งผมก็เปิดเข้ามาที่รหัสสมาชิกของผมเองแล้วก็ได้กรอกข้อมูลต่างๆนะครับช่องแรกก็คือเลขบัตรประชาชน ช่องที่2ก็คือชื่อเจ้าของรถนะครับแล้วก็ช่องต่อมาก็คือที่อยู่กรอกอย่างละเอียดเลยนะครับ ถัดมาก็เป็น ตัวถังเลขตัวถังรถยนต์ครับแล้วก็ทะเบียนรถแล้วก็จังหวัดที่จดทะเบียนคือกรุงเทพมหานครนะครับยี่ห้อรถครับรถผมคันนี้โอเปิลนะครับรุ่นโอเมก้า ต้องการทำพรบประเภท รถเก๋งนะครับซึ่งปกติต้อง645 บาท 21 สตางค์นะครับผมได้กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วแล้วก็ช่องสุดท้ายก็คือรหัสความปลอดภัยนะครับ ผมก็จะใส่รหัสความปลอดภัยเข้าไปนะครับ7 8 3หลังจากใส่รหัสความปลอดภัยเข้าไปแล้วผมก็ทำการสั่งซื้อพรบทันทีเลยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับสั่งซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การสั่งซื้อนี้ สำเร็จแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> แป๊บเดียวนะครับภายใน ไม่ถึง1 นาทีนะครับพอเราสั่งซื้อปุ๊บการสั่งซื้อนั้นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ หลังจากนี้นะครับประมาณไม่เกิน5 นาทีนะครับกรมธรรม์พรบนะครับก็จะขึ้นมาที่หน้าจอ เป็นสำเนาครับผมก็สามารถที่จะปริ้น เอกสารที่ขึ้นมาที่หน้าจอเนี่ย ไปทำการต่อทะเบียนที่ กรมการขนส่งได้เลย หรือว่า รอสัก 3-4 วันนะครับทางบริษัทก็จะส่งตัวจริงมาถึงที่บ้านตามที่อยู่ที่ผมให้ไป ซึ่งผมเองเนี่ยสามารถรอตัวจริงได้นะครับเพราะรถผมจะต้องไปต่อ ภาษีวันที่ 6 เมษายน 2557 แต่ที่ผมกำลังนั่งทำพรบอยู่เนี่ยนะครับวันนี้คือวันที่ 23 มีนาคมฉะนั้นก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับรอให้ทางบริษัทส่งพรบตัวจริงมาให้แล้วค่อยไปต่อทะเบียนแต่การทำพรบของผมเที่ยวนี้นะครับจ่ายเงินเพียง585ครับ ได้ส่วนลด ส่วนตัวนะครับ60 บาท ผู้แนะนำ6ระดับชั้นใครมั่งก็ไม่รู้นะครับ6คนเขาก็ได้กันไปคนละ10 บาท10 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 บาทขึ้นไปตามลำดับครับนี่คือการทำพรบโดย Good Topup ขอเชิญทุกชวนทุกท่านนะครับ สมัครเป็นสมาชิก Good Topup แล้วท่านจะสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเติมเงินโทรศัพท์มือถือชำระบิลต่างๆ จ่าย Easy Pass ขึ้นทางด่วน รวมทั้งทำพรบ รถเก๋งรถส่วนตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดดูในประวัติ การสั่งซื้อพรบนะครับว่ามาแล้วหรือยังปกติจะใช้เวลาประมาณราวๆ5 นาทีนะครับ เราก็จะปรากฏขึ้นมานะฮะรอสักครู่นะครับ ประวัติการสั่งซื้อพรบ นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับประวัติการสั่งซื้อพรบ ปรากฏอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ระบบสถานะบอกว่ากำลังดำเนินการ นั่นหมายถึงว่าระบบนี้ได้ถูกส่งเข้าสำนักงานใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดนี้ระบุชัดเลยนะครับ เลขที่วันที่ทำคือวันนี้ 23 มีนาคม ทะเบียนรถนี้จังหวัดยอดเงิน 645 ส่วนลด 60 บาท สถานะกำลังดำเนินการนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยว ระบบสำเร็จแล้วผมก็จะมาท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่ง